ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โน มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับบ้านสวนติดทะเลสาบโครงการนะคะ แปลงนี้นะคะทุกท่านรูปแปลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยงามเลยนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะทุกท่าน ด้านหลังติดทะเลสาบและด้านหน้าติดถนนลาดยางสาธารณประโยชน์ หน้ากว้างด้านละประมาณ สิบแปด เมตร ความลึก แปดสิบ เมตรนะคะ ภายในที่ดินมีบ้านชั้นเดียวนะคะ เนื้อที่ เนื้อที่สำหรับการใช้สอย เจ็ดสิบ ตารางเมตรนะคะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว มีเครื่องปรับอากาศ สอง ตัวค่ะ มีไฟฟ้า มีประปาพร้อมเลยนะคะ รั้วรอบขอบชิดค่ะ ด้านหลังที่ดินนะคะ มีศาลาริมทะเลสาบนะคะ ไว้สำหรับนั่งพักผ่อนรับลมชิลๆนะคะทุกท่าน ริมน้ำนะคะ มีเพื่อนบ้านข้างเคียงค่ะ บรรยากาศโอเคเลยนะคะ ทุกท่านออกแนวสไตล์บ้านสวนนะคะ ริมน้ำเนาะ ภายในที่ดินนะคะ ก็จะมีต้นไม้ไว้นะคะ ปลูกผลไม้ต่างๆ เช่น มะม่วง มะละกอ ฝรั่ง กล้วย ขนุน พุทรา มะขามเทศ มีสระน้ำหนึ่งสระนะคะ สำหรับการเลี้ยงปลาค่ะทุกท่าน มีปั๊มน้ำจากทะเลสาบเพื่อไปใช้รดน้ำในสวนของเราด้วยนะคะ ราคา สี่ล้านห้าแสนบาทค่ะทุกท่าน ทั้งบ้านและที่ดินนะคะ พร้อมเลยนะคะ เหมาะสำหรับการทำสวนนะคะ เป็นบ้านสวนริมทะเลสาบ สร้างรีสอร์ทบ้านสวน คาเฟ่ บรรยากาศได้นะคะ บรรยากาศดีค่ะ ฟินๆนะคะ ทุกท่านออกแนวสไตล์บ้านสวนริมน้ำนะคะ ห่างจากตัวเมืองจังหวัดนครปฐมองค์ปฐมเจดีย์ประมาณ สิบแปด กิโลเมตรนะคะ ห่างจากที่ทำการอบต.บ้านยางประมาณ สาม กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ เจ็ดสิบหก กิโลเมตรนะคะ พิกัดของบ้านสวนหลังนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลบ้านยาง อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างในคลิปนี้นะคะ สี่ล้านห้าแสนบาท ต่อรองราคากับเจ้าของได้อีกนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะทุกท่าน สนใจเน้นโทรคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่จริงกับเจ้าของโดยตรง ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ JK โน เพียงมาแนะนำเท่านั้นนะคะทุกท่าน เราไม่ใช่เจ้าของเราไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ใส่รายละเอียดไว้ทุกท่านที่สนใจใต้คลิปเรียบร้อยแล้วต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ